ตอนที่ 3 วิธีการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนปาริชาติวิทยาคม กลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนปาริชาติวิทยาคมจำนวน 10 ห้อง จากจำนวนห้องเรียนทั้งหมดของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยการสุ่มตัวอย่างแบบง่าย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. ชุดการสอนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 2. แบบทดสอบวัดความรู้พื้นฐานก่อนเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 3. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์หลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊ส 4. แบบทดสอบความพึงพอใจที่มีต่อนวัตกรรมชุดการสอนเรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การเก็บรวบรวมข้อมูล ในการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลตามขั้นตอนดังนี้ 1. ก่อนการเรียนการสอนทำการทดสอบก่อนเรียนด้วยแบบทดสอบวัดผลความรู้พื้นฐานก่อนเรียน ชุดการสอนเรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สกับนักเรียนกลุ่มตัวอย่างจำนวน 10 คน แล้วตรวจแบบทดสอบได้คะแนนก่อนเรียน 2. ระหว่างการเรียนการสอนทำการทดสอบระหว่างเรียนด้วยแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สกับนักเรียนกลุ่มตัวอย่างจำนวน 10 คน แล้วตรวจแบบทดสอบเป็นคะแนนระหว่างเรียน 3. หลังจากการเรียนการสอนทำการทดสอบหลังเรียนด้วยแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องกลไกการหายใจเข้าออกและกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สกับนักเรียนกลุ่มตัวอย่างจำนวน 10 คน แล้วตรวจแบบทดสอบเป็นคะแนนหลังเรียน 4. รวบรวมข้อมูลแล้วนำคะแนนแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ได้จากการทดสอบก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียนมาวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติอ้างอิงเพื่อตรวจสอบ และสรุปผลการวิจัยมาวิเคราะห์ 5. รวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถามความพึงพอใจต่อนวัตกรรมชุดการสอนเพื่อตรวจสอบและสรุปผลการวิจัยมาวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูล 1. การเปรียบเทียบผลทดสอบหลังเรียนกับระหว่างเรียน 2. เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หลังเรียนเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 3. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ .01 4. แบบสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อนวัตกรรมชุดการสอน 5. การคำนวณค่าดัชนีประสิทธิผลของชุดการสอน สถิติที่ใช้ในการวิจัย 1. สถิติพื้นฐาน มีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต และการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2. สถิติที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือ มี 1. การเปรียบเทียบผลการทดสอบหลังเรียนกับระหว่างเรียนตามเกณฑ์ประสิทธิภาพ 80/80 2. เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หลังเรียนเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 3. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.01